ซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ นำภาษาอังกฤษมาสอน ให้กับนักเรียนและก็ท่านผู้ชมที่สนใจฟรีนะครับ
จนถึงหน้าที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับนะ นั่นก็คือนะครับคำสั่งบอกว่า What does he or she look like นะครับ What does he or she look like นะครับนะแปลว่า เขาหรือหล่อนนะครับ มีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไรนะครับนะคำว่า look like เนี่ย like นะครับ look like นะครับมาใช้คู่กับ W H question นะครับนะ โดยเฉพาะ what หรือว่า how แล้วก็คู่กับ verb to do เมื่อไหร่นะครับ ให้แปลว่ามีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไรนะครับนะนะครับนักเรียน ถ้าใช้กับ verb to be นะครับ แปลว่ามีลักษณะอุปนิสัยใจคออย่างไรนะครับนะ นี่คือสอนหลักไวยากรณ์เลยนะครับ เปิดมาถึงปั๊บก็สอนหลักไวยากรณ์เลย นะครับผม look like นะครับใช้ด้วยกันแล้วก็ใช้คู่กับ verb to do เมื่อไหร่นะครับ ให้หมายถึงรูปร่างลักษณะหน้าตาภายนอกนะครับ แต่ถ้า ใช้คู่กับ verb to be นะครับ เช่นเป็น what is he like นะครับ ตัด look ออกนะครับนะ ตัด look ออก เพราะ what is he look like นี่ใช้ไม่ได้นะครับนะในกฎไวยากรณ์นั้นเมื่อมีคำกริยาอยู่ ต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับในประโยคคำถาม นะครับ แต่ว่า like สามารถเป็นได้ทั้งคำกริยาและคำคุณศัพท์ ดังนั้นเมื่อไหร่ใช้คู่กับ verb to be นะครับ like like ก็จะทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ดังนั้นคำคุณศัพท์ให้ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับผม นี่คือหลักไวยากรณ์เบื้องต้นนะครับนะเดี๋ยวฟังครูอภินันท์สอนไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมหรือว่านักเรียนก็อาจจะ เข้าใจสไตล์การสอนของกระผมนะครับเนาะกับผมจะสอนวิธีนี้นะครับนะ What does she or he look like นะครับคือเขามีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไรนะครับ ให้ ask and answer นะครับ ให้ถามแล้วก็ตอบ Use the words นะครับ ให้ใช้คำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์นะครับ in the boxes นะครับ ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับผม นั่นก็คือนะครับให้ถาม your brother นะครับ What does your brother look like? What does your sister look like? What does your cousin look like? What does your mother look like? What does your father look like นะครับ คำตอบนะครับนี่คือคำถามนะครับ What does your brother look like แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายของคุณนั้นมีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร แต่คุณครูเขียนว่าพี่ชายอย่างเดียวก็ไม่ว่ากันนะครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมสี่ท่านนะครับ คำตอบนะครับผมตอบว่า he is tall and he has got short wavy hair นะครับ ตามในหนังสือนะครับ นั่นก็แปลว่าเขาเป็นคนตัวสูงนะครับ และเขามีผมนะครับเป็นลอนสั้นนะครับ He is tall นะครับเพราะ tall เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ใช้คู่กับ verb to be ตัวตัวนี้ก็คือ is นั่นเองนะครับ และก็ is ไม่ต้องแปลนะครับ แปลว่าเขาสูงหรือเขาตัวสูง เขามีรูปร่างลักษณะสูง and และนะครับ ตรงนี้ต้องย่อมาจาก has แล้วนะครับ เพราะว่า got เป็นกริยาช่อง สาม กริยาช่อง สาม นี่ตามหลัง verb to have นะครับนะ ตรงนี้ต้องเป็น have อ่าเป็น has นะครับนะ เป็นเป็น is ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นโครงสร้างของ present perfect tense นะครับ has เป็นกริยาช่วยก็ไม่ต้องแปลนะครับ got แปลว่ามีอ่าแปลว่ามีก็ได้นะครับนะ he has got แปลว่าเขามีนะครับ hair ผมนะครับ wavy คือเป็นลอนเหมือนกับคลื่นนะครับนะ wave แปลว่าคลื่น หรือว่าหยักศกนะครับนะ short สั้นนะครับ โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ นั่นก็คือข้อที่ เจ็ดคำสั่งบอกว่า look and say look ให้ดูนะครับ and และ say ให้พูดนะครับนะก็คือนิกมีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรปีเตอร์สูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรจูเลียสูง หนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรเอมมี่นะครับสูง หนึ่งร้อยสามสิบสามเซนติเมตร ดังนั้นประโยคคำถามเขาให้ถามว่า how tall is Peter ปีเตอร์สูงเท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวคุณครูแปลสดๆนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ ความจริงแล้วนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ how แปลว่าอย่างไรนะครับ tall แปลว่าสูงนะครับนะ is ตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือ tall เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be และ is ตรงนี้ verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าปีเตอร์สูงอย่างไรนะครับนะ แต่เวลาแปลเป็นไทยให้เราแปลว่าปีเตอร์สูงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับนะคุณครูนำมาเขียนมาให้ตรงนี้ปีเตอร์สูงเท่าไหร่ คนนี้ก็เลยตอบว่า he is นะครับ he is one hundred forty-five centimeters tall. He is ตรงนี้ is ก็ไม่ต้องแปลอีกเหมือนกันนะครับนะ เพราะ is ใช้คู่กับคุณนะคำคุณศัพท์นะครับนะ tall เป็นคำคุณศัพท์สูงนะครับ เขาสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรเซนติเมตรนะครับ ก็ใส่ s ลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าเกินหนึ่งเซนติเมตรนะครับนะเพราะ how tall is Julia นะครับ ก็ถามเหมือนเดิมนะครับว่าจูเลียสูงเท่าไหร่นะครับ She is one hundred thirty-eight tall อ่า centimeters tall นะครับ เขาสูง หนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนติเมตร ดังนั้นนะครับผมในภาพนี้นะครับนอกจากจะถามความสูงแล้วนะครับนะสามารถถามอย่างอื่นได้ด้วย อันนี้คุณครูอภินันท์เขียนขึ้นมาเป็นการเสริมให้กับลูกๆนักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมนะครับนะ นั่นก็คือถ้าถามว่า how tall is Peter นะครับก็คือปีเตอร์สูงเท่าไหร่ ก็ตอบว่า he is one hundred forty-five centimeters tall นะครับเขาสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร นอกจากนั้นนะครับสามารถจะถามน้ำหนักก็ได้นะครับนะแต่ในรูปภาพผมไม่ได้บอกน้ำหนักมาให้ คุณครูก็แถมมาให้ก็แล้วกันนะครับ การจะถามว่าคุณมีน้ำหนักเท่าไหร่ก็ถามว่า how much นะครับ do you weigh นะครับ how much do you weigh แปลว่าคุณมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ถ้าหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับ ก็ตอบว่า I weigh forty อ่า seventy-four kilograms นะครับ เติม s นะครับผม หรือนะครับจะถามรูปร่างหน้าตานะครับนะเหมือนที่ได้แปลไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ what does Nick look like นะครับ What does Nick look like นะครับนะถ้าถามด้วย does แล้วนะครับ look ห้ามเติม s เด็ดขาดนะครับนะ แปลว่านิกมีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร ก็ตอบว่า he is tall นะครับเขามีรูปร่างลักษณะสูงนะครับ and thin นะครับ แล้วก็ผมผมบางๆ He has got short curly hair นะครับ เขามีผมหยักศกนะครับ หรือผมหยิกสั้นๆนะครับนะตามภาพเลย นี่นะครับนิกนะครับเขามีผมหยิกสั้นนะครับ หรือนักเรียนจะคิดว่าเป็นผมยาวก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมผู้ชายขนาดนี้ถือว่าสั้นนะครับนะ ต้องเหมือนกับรูปนี้นะครับ ถึงจะผมยาวสำหรับผู้ชายนะครับนะ แต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยผมผมแบบนี้คือผมสั้น นี่คือผมยาวนะครับ มาดู อีกประโยคหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเมื่อไรนะครับ เราถามว่า what does Nick look like แปลว่า Nick มีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร แต่ถ้าเราถามว่า what is Nick like นะครับนะไม่มี look แล้วมีคำว่า like แล้วมี verb to be เข้ามานะครับนะมันแปลว่า Nick มีลักษณะอุปนิสัยใจคออย่างไรนะครับ นักเรียนตรงนี้จำไว้เลยนะครับนะ เวลาตอบเราก็ตอบว่า he is a kind man เป็นต้น แปลว่าเขาเป็นคนเป็นผู้ชายที่ใจดีนะครับนะหรือ he is kind เฉยๆก็ได้นะครับ จำไว้เลยนะครับผมถ้าถามด้วย verb to be นะครับ คู่กับคำว่า like ไม่มีคำว่า look นะครับ หมายถึงอุปนิสัยใจคอ แต่ใช้คู่กับ verb to do นะครับ มีคำว่า look like นะครับ แปลว่ารูปร่างหน้าตา หมายเหตุจำไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะ คุณครูแถมหลักไวยากรณ์ให้พิเศษเลย ส่วนข้อที่สี่นะครับ เราอาจจะถามว่า what is Julia wearing นะครับ แปลว่าจูเลียกำลังสวมใส่ชุดอะไร หรือไม่ต้องแปลใส่กำลังเข้าไปนะครับนะ เพราะการสวมเสื้อผ้านี่ เขาให้ใช้เป็น present continuous เท่านั้นนะครับ เพราะเสื้อผ้าชุดนั้นยังสวมอยู่ยังไม่ได้ถอดออกนั่นเอง ดังนั้นก็แปลว่าจูเลียสวมชุดอะไรนะครับ อย่าไปใส่ว่ากำลังสวมชุดอะไร ก็ตอบตามภาพเลยนะครับ ก็คือ she is wearing a pink blouse นะครับ ใส่เสื้อสีชมพู and a blue skirt นะครับ นี่นะครับจูเลีย she is wearing นะครับ a pink blouse นะครับ เสื้อแบบนี้เรียกว่าเสื้อ blouse นะครับ and a blue skirt นะครับ และกระโปรงสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน โอเคไหมครับนะลูกๆลองพยายามหัดถามคำถามเหล่านี้ดูนะครับนะเขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วก็พูดตั้งคำถามแล้วก็ตอบ โอเคนะครับ คุณครูผ่านตรงนี้และก็จบเลยสำหรับหน้าที่ ยี่สิบสี่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.